สวัสดีครับ คุณแม่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผม อยู่กับแม่ทิพย์นะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ได้ออกอายุของแม่ทิพย์นะครับผม 32 หรือว่า 23 นะครับผม เป็นที่น่าเสียดายนะครับผม สำหรับมื้อนี้
แล้วก็ตามอยู่เนาะ
ครับผม
32 32 กับ 33 น่ะนะ ครับ ตามไว้ แต่งวดนี้บ่ได้ตามเลย
ครับผม น่าเสียดายนะครับเนาะ เลขมันมาลอยหลังนี่แหละคือว่านะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ คุณแม่ทิพย์ก็ว่าได้ฝันแล้วนะครับผม ก็เลยสิเอานะครับผม เรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับผม เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับผม หรือว่าในคลิปนี้ หรือว่าในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม คุณแม่ทิพย์ฝันว่าจั่งใดนะครับ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ บางคืนนี่ล่ะ ฝันใหม่ๆ เลย ก็ฝันว่าเจ้าของนี่อยู่บ้าน คนบ่เต็มเฮือนเลยเด้ เต็มแบบจนล้นเฮือนน่ะนะ คือเป็นงานบุญนี่ล่ะ ความรู้สึกน่ะว่าเป็นงานบุญ แต่ก็บ่ได้ถามพี่น้องเดะ แบบพี่น้องผู้เก่าๆ เก่าหยังอยู่เบิด รวมทั้งมันมีผู้หนึ่งที่แบบเพิ่นเสียไปแล้วอะนะ เพิ่นก็อยู่คือกัน มาซอยกันเฮ็ดบุญ เพิ่นสิว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ เพราะว่ามันแบบคนมันหลายแฮงคืองานบุญนี่ล่ะ ทีนี้สักพักหนึ่ง ผู้อ้ายเพิ่นเสียน่ะ เพิ่นมาขอยืมรถ เพิ่นว่าจั่งซี้ ยืมรถแหน่ เพิ่นว่าจั่งซี้ สิเอาไปขนเนื้อ ทางนี้ก็เลยว่าคิดในใจ โอ้ กูย้านมันเปื้อนอยู่ แต่ว่าก็ต้องให้ไปเนาะ เพราะว่าบ่อยากล้างรถดู๋น่ะนะ ตามความคิดเจ้าของ ทีนี้เพิ่นก็เอารถไป พอไปสักพักหนึ่ง เพิ่นก็ขี่กลับมา พอขี่กลับมาบ่ ขนเนื้อมาแดงเต็มหลังรถอะนะ พอเพิ่นแดงเต็มปุ๊บ เพิ่นก็เอิ้นคนในบ้านนี่ล่ะ มาขนซอยกันเข้ามาในเฮือนอีกเดะบัดนี้ ใส่หลังรถบ่พอแล้วยังขนเข้ามาในเฮือน ขนมาไว้ ขนมาไว้ปุ๊บ คนก็ซอยกันเฮ็ดกับข้าว คนหลายหลายในเฮือนเว้ากันแจวเจาแจวเจา คิดว่าสิเป็นงานบุญ ทีนี้สักพักอ้ายผู้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะ เพิ่นก็เอากุญแจรถมาให้ เพิ่นว่า โอ้ รถขี่ดีคัก เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ยื่นให้ พอยื่นให้ทางนี้ก็เลยไปนำหมู่ ไปเตรียมพาข้าวเตรียมหยังน่ะนะ สักพักหนึ่งก็รู้สึกโตตื่นน่ะค่ะ ทีนี้ตื่นเช้ามา ก็เลยมานั่งคิดนะ เพราะหรือว่าอ้ายลาวสิมาให้โชคบ่ ลาวก็ตายไปโดนแล้วนะ
ครับผม
ทีนี้ตามให้โชคเนาะ ทางนี้ก็เลยมานั่งแปลก็เว้ากันนี่ล่ะ เว้ากันหลายคนอยู่ดอก ตื่นเช้ามานี่ ก็ว่าคิดว่าบ่แม่นมันสิมาเลขที่บ้านกับทะเบียนรถเจ้าของบ่ เพราะว่าลาวยืมรถไป ลาวว่าขี่ม่วน
ครับผม
เนื้อก็แดงเต็มหลังรถเด้
ครับ
ทีนี้เลาก็ขนเข้ามาเรือนอีก มันหรือว่ามันสิเป็นเรือนบ่ หรือรถนี่ล่ะ สองอย่างนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
แบบคือแม่ทิพย์ก็ว่า ถ้าว่าฝันเนาะเพราะว่าหนึ่งก็เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็มักให้โชคให้ลาภนะครับ
แม่นค่ะ คิดว่าเป็น
เพราะว่า
อาจเป็นทะเบียนบ้านบ่ หรือทะเบียนรถนี่ล่ะ
ครับผม เพราะว่าแม่ทิพย์ก็ได้ว่าสิเอาเลขที่บ้านมาฝากผู้ชม
แม่นค่ะ
เพราะว่าฝันนะครับถ้าว่าเกี่ยวกับบ้านนี่มักมาดู
แม่นค่ะ
หรือว่ามักมาดีเลยก็ว่าได้
ก็ส่ำคนขนเนื้อใส่เรือนเนาะ มันแดง
ครับผม
ขนกลับเข้ามาอีกอะนะ
ครับผม
จากหลังรถลงมาเรือนเราแม่นบ่ล่ะมันก็
ครับผมเข้ามาในบ้าน
แดง
ครับผม สิได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก็ว่าได้
แม่นค่ะ
สำหรับเรื่องราวความฝัน นะครับสำหรับนะครับตัวเลขแนวทางนะครับคุณแม่ก็สิ เอาตัวไหนนะครับเอามาฝากนะครับผม
ก็ว่าสิเอาทะเบียนบ้านกับทะเบียนรถนี่ล่ะ
ครับผม
ทะเบียนบ้านนี่ก็389
ครับผม
ส่วนทะเบียนรถนั่น2788
ครับผม
แต่ก็ สิให้ระวังตัวหนึ่งไว้บางเทื่อ เพราะว่า อั่น อายุอ้ายเพิ่นที่เสียไปนั่นนะ
ครับผม
แต่ว่าเจ้าของนี่จำบ่ได้ แต่ว่าก็สิเป็นวันเกิดเนาะ ส่วนมากมายามใดสิออกวันเกิดเจ้าของสิเอาไปเล่นลาวเล่นหยังจั่งซี้นะ
ครับผม ครับผม
เวลาเพิ่นโผล่มายามใดสิออกของเพิ่นตลอด
ครับผม
ก็คือ26น่ะค่ะ 26
ครับผม
เพิ่นเสีย วันที่26
ครับผมส่วนมากนะครับเนาะเพราะว่าถ้าว่าฝันเกี่ยวนะครับพี่ชายนะครับที่เพิ่นเสียไปแล้วนี่แม่ทิพย์ว่ามักมาก็คือวันที่เนาะ
แม่น ค่ะ ค่ะ เพราะว่ามื้อก่อนเข้าสากที่แล้วนั่นก็ออก
ก็คือ 26
26เนาะ
ครับผม
มื้อนั้นน่ะเพิ่นมาหา
ครับผม
ก็ได้เอาข้าวสากไปให้เพิ่นนั่นนะ มันก็ออก26 662น่ะ
ครับผมฝันเห็นปั๊บนะครับไปทำบุญเนาะมื้อนั้นแม่นบ่ครับผม
แม่น
ได้ออกนะครับ26มามื้อนี้นะครับได้ฝันอีกแล้วแล้วก็พร้อมพี่ชาย แล้วก็พร้อมเกี่ยวกับเลขที่บ้านนะครับเพราะว่าสำหรับเลขที่บ้านแม่ทิพย์นี่
แม่นค่ะ
มาดีนะครับเนาะมาบ่อยมากเลยนะครับเนาะ389นี่คันว่า
แม่นค่ะ
ตัวเลขแนวทางนะครับผม บัดนี้นะครับเนาะก็สิได้มาสรุปตัวเลขนะครับผมที่ว่าแม่ทิพย์เพิ่นได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในมื้อนี้นะครับผมหรือว่าในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ 2568 ตัวเลขนะครับผมก็คือ389หรือว่านะครับเนาะท่านผู้ชมสิตัดเลขนะครับ2ตัวนะครับผมอาจจะเป็น38 39หรือว่า89นะครับผมแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับเลข9กับเลข6กับกันไว้น้ำเนนะครับผมเพื่อมันกลับหัวอาจจะเป็น386นะครับผม36หรือว่า86ก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับทะเบียนรถที่ว่าแม่ทิพย์ว่านะครับพี่เอาไปนะครับเนาะไปขนเนื้อขน ซีนก็ว่าได้นะครับเนาะกลับเข้ามานี่เลือดเต็มรถก็เลยเอาบ้าน เอาทะเบียนรถมาฝากนำก็คือ2788นะครับผมหรือว่าจะตัดเล่นนะครับเนาะถือว่าตัวนี้เป็นเลขเบิ้ลนะครับเนาะเล่นบ่ยากก็คืออาจจะเป็น278นะครับผม278 หรือว่าจะตัดเล่นเป็น2ตัวนะครับเนาะอาจจะเป็น27 28นะครับผมหรือว่า78หรือว่าอาจจะเป็น88นะครับผมเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลนะครับซื้อง่ายนะครับผมแล้วก็แม่ทิพย์ก็ว่าให้ระวังนะครับเนาะระวังก็คือ วันที่ของพี่ชายนะครับก็คือ26นะครับผม26หรือว่า29ก็ได้นะครับเนาะเผื่อมันกลับหัว กักกันไว้น้ำแน่ ก็ได้นะครับผมนี่ก็เป็นนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะที่ว่าแม่ทิพย์ในฝันไม่หมาดๆนะครับ
ค่ะ ฝันมื้อคืนนี่ล่ะ คิดว่าหรือว่าจั่งใดอาจ เผื่ออยากไปลาวก็ไปก่อนก็ได้อะนะค่ะ
ครับผมกับ
บางเทื่อก็ออกลาวก่อน
ตัวเลขนี้เนาะคุณแม่เนาะเอามาฝากไว้สำหรับมื้อนี้
แม่นค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ
นะครับผม ครับผมวันนี้วันศุกร์นะครับผมตอนนี้ก็มาหาแม่ทิพย์กะ
วันศุกร์นี่ล่ะ มื้อนี้ลาวออก
ช่วงเช้านะครับเนาะแม่ทิพย์ว่าได้ฝันแล้วช่างหนุ่มก็เลยนะครับได้ มานะครับเนาะทำคลิปนะครับเนาะเพื่อเอาไปฝากท่านผู้ชมนะครับผมเพราะว่า ความฝันนะครับของแม่ทิพย์นี่ก็มักนะครับเนาะถ้าว่าได้เอาลงนะครับมัก ไปทั้งฝั่งโขงนะครับเนาะมักเข้าทั้งฝั่งโขงทั้งลาว นะครับผมก็เลยได้ เอามาลงให้นะครับเนาะในมื้อนี้ก็ถือว่าแม่ทิพย์ก็ว่าฝันใหม่ๆนะครับฝันใหม่ๆหมาดๆนะครับเพื่อท่านผู้ชมมักนำก็สิได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำนะครับผม
แม่น
สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็สิได้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวย นำแน่กันแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์นำนะครับเนาะที่ว่าเพิ่นได้เอาเรื่องราวความฝัน แม่นนะครับเนาะฝันแม่น กะได้เข้านะครับกะได้เข้า ต่อเนื่องกันแน่นะครับมีเขามีรถเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าเรื่องราวความฝันแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมักเข้าแต่ละก็สำหรับนะครับเนาะที่ว่าคุณแม่เนี่ยถ้าว่าฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่หรือว่าผู้ใดมาหา
แม่น
ก็มักจะเข้า
แม่น ถ้ามาหาอยู่บ้านนี่คือเข้าตลอด
นะครับผม ครับผมก็คืองวดก่อนๆเนาะที่ว่าพ่อเนาะครับเนาะก็ได้ออกอายุคุณพ่อ
แม่นค่ะ
นะครับเนาะงวดนี้นะครับก็ถือว่าได้ พี่ชายมาหากะบ่แน่ พร้อมด้วย มาหาอยู่บ้านนี่ส่วนมากเจ้าที่เจ้าทางของคุณแม่ทิพย์นี่ มักสิให้โชคให้ลาภก็คือ ทะเบียนบ้านเนาะแต่สำหรับคุณแม่มักก็คือ389
แม่นค่ะ 389 มักค่ะ
ครับผมกับก็คือทะเบียนบ้านนี่แหละนะครับเนาะฝันยามใดมายามนั้นนะครับผมบ่น่าพลาด
39 นี่ล่ะ รู้สึกว่างวดนี้ว่า
ครับผม
แต่ว่าได้ลอตเตอรี่ไปแล้วล่ะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ